สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีทักทายวันหยุดวันเสาร์นะครับ วันนี้ มาได้มีเวลาทำคลิปลงช่วงค่ำๆหน่อยครับ วันนี้ออกมาในรูปแบบแปลกๆหน่อยนะครับทุกคน ก็มานั่งทำความสะอาดอยู่ ใช้สมาธิครับทุกคน ใช้สมาธิ มานั่งเช็ด พระบุเงินครับ นี่ไง เป็นพระบุเงิน แอดมินก็ไปดูข้อมูลอยู่ว่า เฮ้ เขาจะเป็นวาระไหน ช่วงใดนะครับ ไม่ใช่ของพระคุณพระหลวงปู่ทิมเด้อนี่เด้อ มันมาด้วยกันก็ตามเหอะนะครับ แต่ว่าแอดมินดูคราบนะครับ แอดมินดูแล้วนะครับ มันไม่น่าใช่ หรืออาจจะเป็นหลวงปู่ท่านเมตตาก็ไม่รู้ ก็เป็นได้อยู่นะครับ เขามาในรวมๆกับมงคลของหลวงปู่นั่นแหละนะครับ แต่มาดูศิลปะแล้วนะครับ ซึ่งก็ไปดูประวัติคำว่าพระบุเงินเนี่ย คำว่าบุเนาะ บุมันก็จะเป็นลักษณะว่า เอาโลหะมาตีครับทุกคน เอาโลหะมาตีให้เป็นแบนๆครับ เป็นแบนๆบางๆนะครับ ตีแบนให้เป็นแบนๆบางๆ มันก็มีทั้งเงินนะ มันก็มีทั้งเงินแบบเนี้ย เงิน แล้วก็มีทั้งทองคำ มีทั้งทองแดงนะครับ ทุกคน มันมีนะครับนะ ของมาตั้งแต่โบราณนะครับ ตีให้เป็นบางๆ แล้วก็เอามาคุม เอามาห่อ มาห่อองค์พระ หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่ต้องการที่จะปิดนะครับ ปิดเนื้อ ปิดอะไรอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยเขาก็จะขึ้นรูปนะครับ ขึ้นรูปนะครับ มีลวด มีลายตามยุค ตามวาระ ตามปีเขานะ มันจะมียุคของเขาอยู่เนาะ ในรูปแบบของลวดลายศิลปะพวกนี้นะครับ นะ มันก็จะมีอยู่นะครับ ซึ่งแอดมินตอนแรกก็ โอ้ มาสวยแท้นะครับ มันมาหลายพิมพ์อยู่นะครับทุกคน ผมก็ไม่ได้นั่งเช็ดหรอก วันนี้ก็เลยถือโอกาสนั่งเช็ดเนี่ย อันเล็กๆนี่ก็ต้องใช้คัตตอนบัดละมั้งนะครับ เขาทำดีดีทุกคน นะครับ ทีนี้เนื้อข้างในเนี่ย มันก็มีหลายเนื้อนะทุกคนเนื้อข้างในเท่าที่ ประวัติการสร้างของเขามีทั้งที่เป็นว่านก็มีนะครับนะ มีทั้งที่เป็นว่านก็มีทั้งที่เป็นไม้ก็มีไม้แกะ อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็คุมหุ้มอยู่ เขาทำได้ดีมากสวยมากดูทุกคนดูดิ ครับ มีการขุดเจอ อยู่ทางร้อยเอ็ดก็มีนะครับ โมลีพวกพระศกเนี่ยเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ เขาจะเป็นไม่ใช่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับเขาจะเป็น เม็ดเม็ดก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม นะครับ ซึ่งเขาก็แบ่งกันหลายยุคนะ มีทั้งทองแดงมาทั้งทองคำมีทั้งเงินเอามาบุเอามาตีแล้วเอามาหุ้มนะครับ แสดงว่าคนทำต้องใจเย็นมากดีมากเพราะเขาไม่ได้ทำเป็นเงินทีเดียวเนี่ยครับเขาต้องค่อยๆตีค่อยๆทำค่อยๆติด บุลงไปนะครับบุลงไป นะครับมีกรรมวิธีของเขา ดูแล้วมันทรงคุณค่านะครับทุกคน ดูแล้วมันทรงคุณค่าแอดมินก็โชคดีจังเลยที่ได้ตัวนี้มานะครับ อันนี้จะเป็นทรงมารวิชัยครับนี่ ปางมารวิชัยครับ ดูคาบครับ คาบอันนี้ก็เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยแล้วก็มีฐานบัวฉลุลวดลาย นะครับ โอ้มันก็มีหลายปีได้หลายช่วงนะครับนะ ทั้ง โน่นเลยยุคอยุธยาก็มีนะ มียุคอยุธยามาถึงล้านช้างนะครับนะมันมีหลายยุคอยู่ นะครับ สำหรับ พวกบุเนี่ย นี่ครับก็จะค่อยๆเช็ดวันนี้ทำสมาธิครับเช็ดผมเช็ดไปได้ <laughs> 2-3 องค์นะครับ พอดีจะเอาขึ้นปรับทิศปรับทางใหม่นะครับนะ ผมก็จะเอาไปปรับขึ้นหิ้งนะครับปรับทิศปรับทางใหม่ นี่ครับใบหน้าคิ้วจะโกงๆนูนๆแบบนี้นะครับคิ้วก็จะโกงๆสวยๆนี่เม็ดพระศกเข้า สวยนะครับอันนี้ปางมารวิชัย นะครับ ปางมารวิชัย มันก็จะมีหลายยุคแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ศิลปะลาวแน่ๆครับ ไม่ใช่ศิลปะลาวครับ เพราะถ้าเป็นลาวเนี่ยเขาเกรดเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะครับเกรดเขาจะเป็นเกรดเขาจะตัดนะครับยุคล้านช้างนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเป็นล้านช้างมันก็ไม่ใช่นะผมว่าตัวนี้นะครับ มาดูยุคน่าจะเป็นยุครัชกาลนี่แหละ แล้วคิดว่าน่าจะเป็นยุครัชกาล นะครับ ไม่ถึงกับยุค อยุธยาหรอกครับอยุธยา สุโขทัยพวกนั้นนะครับ ไม่ถึงแน่ๆนะครับไม่ถึงเพราะว่าศิลปะมันคนละอย่างกัน แต่อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับยุครัชกาลเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้วนะครับดูบุนะครับ ก็ ดูแล้วนะครับ หน้าตักก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ3 นิ้ว 5 นิ้วไม่เกินนี้ เพราะว่าอะไรครับ มันบุชิ้นใหญ่ไม่ได้นะ แอดมินดูแล้วเขาจะบุชิ้นใหญ่ไม่ได้โดยลักษณะประวัติการสร้างพระบุเนี่ย พระบุเงินบุทองบุทองแดงนะครับทองเหลืองเนี่ยครับที่เป็นเนื้ออ่อนๆนี่นะ เงินก็จะต้องเป็นเงินแบบหนึ่งนะครับ ผสมอีกแบบหนึ่งนะทองก็ต้องเป็นทองอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะต้องใช้ภูมิปัญญาอยู่พอสมควร นะใช้ภูมิปัญญาอยู่พอสมควรว่าจะใช้ปริมาณวัด โลหะอะไรยังไงส่วนผสมยังไงนะครับ ที่จะให้เขาตัวมีความอ่อนตัว เนี่ยครับดูเขาขึ้นรูปนะครับ สวยงามมากนะครับ ทำความสะอาดสักหน่อยนะครับเผื่อจะได้เฮงๆอันนี้พิมพ์หนึ่ง นี่ครับอันนี้ก็เช็ดไปแล้วครับ เงินปล่อยไว้เขาก็จะกลับมาเป็นสีค้ำๆเหมือนเดิมครับนี่ครับนี่อันนี้ขัดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปางมารวิชัยเหมือนกัน แต่คนละพิมพ์อยู่นะ จมูกเรียวนิดเดียวปากสวย นะครับ นี่ปางมารวิชัยนะครับทุกคน ครับศิลปะปางมารวิชัย นี่สวยงามนะครับ แล้วก็มันก็จะมีพิมพ์ไหนกัน ก็จะมีพิมพ์นี้ อันนี้ยังไม่เช็ดครับ ใกล้เคียงกันนะ ทรงเขาใกล้เคียง กัน ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกัน ไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ไซส์2 นิ้วครึ่งมั้ง ครับ เขาทำดีครับไปดูบางองค์เนี่ยไม่เห็นรอยต่อเลยนะบางองค์ไม่เห็นรอยต่อรอยเชื่อมรอยอะไรเลยเขาทำดีดีแต่บางองค์เขาก็ผ่านกาลเวลาก็อาจจะมีบ้างนี่อย่างเช่น อันนี้ใช่รอยของเขาไหมดูนะเดี๋ยวจะให้ท่านดู วันนี้เอามาแชร์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในส่วนหนึ่ง โอ้ก็ทำดีอยู่นะครับตอนแรกผมนึกว่ามันทะลุไม่ทะลุนะครับมันเป็นรอยของเงินครับที่เขาตีนี่ครับนึกว่ามันหลุดไม่ใช่ครับ นี่ครับ อ๋อนึกว่าหลุดไม่ได้หลุดครับไม่ได้หลุด เนาะ ส่วนชิ้นเล็กชิ้นน้อยบางทีเป็นมุมโค้งมุมอะไรเนาะ นี่ครับผม วันนี้เอาพระ บุเงินมาให้ชมกันครับ แอดมินก็ถือโอกาสทำความสะอาด นะครับทำความสะอาด ก็ คำว่าบุก็ตีออกมานะครับเป็นแผ่นบางๆแล้วก็มาทับวางห่อหุ้มใน วัตถุต่างๆที่ต้องการนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระพุทธนะจะเป็นอะไรก็ตามนะครับเป็นของมีค่าของคนโบราณ แล้วก็ขึ้นรูปเนี่ยสำคัญเขาขึ้นรูปเนี่ยครับเพราะเขาไม่ได้หล่อไง โอ้โห ผมว่า เขาทำดีมากๆนะครับ ทรงคุณค่าจริงๆนะครับนี่นะ เนี่ยครับ เขาก็จะมาบุแล้วก็มาขึ้น ลวดลายอะไรต่างๆนะครับถือว่าสวยงาม นะครับ ส่วนนี้เขาก็ต่อนะ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นชิ้นเป็นชิ้น แต่เขาก็ทำดีอ่ะ ใช้เงินค่อยๆทำไป มันก็ต้องเป็นเฉพาะช่างเฉพาะทางของเขา อย่างเราทำไม่ได้หรอกผมว่า อันนี้ก็เป็นฐานบัวชัดเจนเลยนะครับนี่ฐานบัวชัดเจน นี่ก็จะเป็นขาสิงนี่เป็นขาสิง ฐานบัวชัดเจน2ชั้น3ชั้นนะครับ และที่สังเกตมันคือมันก็จะเป็นองค์เล็กๆนะครับ เขาขุดเจอที่ร้อยเอ็ดก็จะเป็นน่าจะอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 24 25 แต่รูปทรงฐานเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เก่ากว่านี้นะครับ เป็นยุคล้านช้างครับ ยุคล้านช้างจะเก่ากว่านี้อีกนะครับ ตัวเงินเขาจะต่างกัน ยุคอยุธยา บุยุคอยุธยาโลหะก็โอ้ยิ่งใหญ่ <laughs> ผมไปเห็นแล้วนะครับ เห็นองค์จริงแล้วล่ะอยุธยาเคยไปดูในพิพิธภัณฑ์ บุอยุธยานะเขาจะเป็นเงินจริงๆนะครับ ทุกคน เงินจริงๆ ถ้าเป็นเงินก็เงินจริงๆเลย แล้วก็ ความบางนะมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขา เอามาห่อในองค์พระเนี่ย มันก็เลยเป็นตะปุ่มตะป่ำ นะ เป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่ไม่ค่อยเนียนแบบสมัยนี้ อันนี้ผมว่าเป็นบุเงินยุครัชกาลแน่ๆนะครับ ยุครัชกาลแน่ๆนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามี ศิลปะที่สวยงามนะครับ ทรงคุณค่านะครับ ภาวนาว่าหลวงปู่ทิมอิสริโกท่านได้เมตตาให้นะ เพราะว่าเขามาในชุดเดียวกัน มันมาด้วยกันนะครับผมได้มาตั้งเป็น20องค์นะทุกคนไม่ใช่น้อยๆเลย ได้มาเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ เป็น20องค์นะมันก็คะพิมพ์กันมา โชคดีมากนะครับนะ เขาน้องๆที่นั่นเขาบอกว่า ไปเอามาเลยเหมามาเลยเอาเหมามาก็เหมามานะครับ ที่พูดอยู่เนี่ยไม่ใช่วันสองวันนะครับ มันมาหลายปีมาแล้วนะครับ ทุกคน มันหลายปีมันเป็น10ปี20ปีมาแล้วนะครับที่พูดอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย ก็ไม่ได้ทำความสะอาดทันทีพวกนี้ช่วงนี้ปิดเทอมนะก็มีโอกาสได้ โน่นนี่นั่นก็ทำไปครับ ปรับเปลี่ยน อันไหนที่มันนั่นเราก็ปรับเอานะครับ รับโชครับทรัพย์แล้วนี่ หลวงปู่เมตตาให้แล้วเนาะ1661 9669อายุละท่าน นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะใช้คัตตันบัตในมุมเล็กๆอีกต่อหนึ่ง หุ้มทั้งก้นเลยนะ อุ้ยถ้าอันไหนที่มีเจอจานมือหลวงปู่แล้วก็เป็นศาลาเนี่ยโอ้ยเสร็จเลยนะครับนี่ของดีเลยนะ สวยงามมากนะครับ ทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกฐานหนึ่งฐานแบบหนึ่ง ทรงปางมารวิชัย นะอันนี้เป็นทรงปางมารวิชัย นี่ครับทรงนี้ปางมารวิชัยน่าจะเป็นศิลปะราชการนี่ครับนี่ก็ปางมารวิชัยสวยงามครับทุกคนสวยงามสวยงามมาก นี่เลยนะ ทีนี้มาดูทรงนี้เป็นทรงสมาธิ นะครับเขาจะออกคำดำดำเหลือง ครับแล้วแต่ส่วนผสมของเขาเนาะ อันนี้โดนสัมผัสอยู่พอสมควรเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย น้ำหนักเบาครับ ข้างในไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันเป็นไปได้หมดนะครับทุกคนเป็นว่านก็ได้ เป็นไม้แกะก็ได้นะครับอันนี้ปางสมาธิอันนี้ปางสมาธิทุกคนสวยครับสวย ลวดลายงามมากครับ นี่ครับมนต์เสน่ห์พระบุเงินนะครับมันมีอยู่ตั้ง ยุคอยุธยายุคสุโขทัยยุคนี่เลยนะครับแล้วก็มายุคล้านนานะครับอันนี้ก็มายุคผมว่าน่าจะเป็นยุครัชกาลนี่แหละครับผม เนาะสวยงามสวยงามมากๆครับ วันนี้ไม่ได้เอาหลวงปู่ทิมมาเสวนากันนะครับเอาพระบุเงินมาเพราะว่า จะขึ้นหิ้งครับจะเอาออกมาเช็ดแล้วก็ที่เอาลงมาทำความสะอาดยังไม่หมดเลยนะครับตอนนี้เพิ่งเสร็จเหลือเป็นชุดสุดท้ายชุดนี้แหละเสร็จแล้วก็จะนิมนต์ขึ้นอาราธนาขึ้นนะครับก็ถือโอกาสมาเช็ดมาอะไรสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะใช้เล็กๆเดี๋ยวกลัวมันมีผลต่อความสวยงามของนี่เห็นไหมอย่างเช่นตามซอกนี่ครับทุกคน เนี่ยตามซอกเนี่ยมันอาจจะมีผลก็ได้เนาะเดี๋ยวจะเอาค่อยเอาทิชชู่ซับเข้าไปเพราะเช็ดได้อยู่นะครับเนื้อเงินเช็ดได้ เนี่ยครับ มันก็จะมาคาบมาจับแบบนี้แหละ เขาบอกให้ใช้น้ำมะนาวแต่ผมไม่ใช้ใช้น้ำธรรมดานี่แหละใช้ธรรมดาใช้ผ้า นี่สละผ้าพื้นนึงนะครับเช็ดหลวงปู่ <laughs> ค่อยๆเช็ดไปนะทุกคนนะแล้วก็ถือโอกาสทักทายทุกท่านทุกคนด้วย นะครับผมวันนี้ก็วันเสาร์เนาะก็มีนัดอย่าลืมเข้าไป พบปะกันนะครับนะนัดวันเสาร์วันอังคาร แล้วก็วันพฤหัสนะครับผมมีอะไรก็พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันกันไปครับในมงคลหลวงปู่ วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแปลกๆหน่อยนะครับนะวันนี้เอาพระ บุเงินนะครับมาให้ชมกัน ดูความสวยครับ ก็มีหลายช่วง นะครับหลายช่วงที่เขาเป็นสมัยนะครับมีทั้งอยุธยาเลยสุโขทัยเลยแล้วก็ล้านช้าง นะครับ แล้วก็มันมีของศิลปะทางเป็นลาวด้วยนะ ศิลปะลาวเขาด้วยนะลาวเขาจะเป็นเสียนสั้นๆลงไปนะครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับศิลปะพระกลุ่มนี้นะครับ นะเป็นของดีในตัวนะครับอยู่แล้วนะครับยิ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตาให้ยิ่งสุดๆไปด้วย นะ นี่ครับ ค่อยๆเช็ดไปนะครับวันนี้ ก็ถือโอกาสทักทายนะครับเดี๋ยวหลวงปู่ทิมเราก็คุยกันอยู่เรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ จัดชุดก่อนจัดชุดมาก่อนว่าจะไล่เรื่องอะไรก่อนนะครับ พอดีวันนี้ก็เดินทางไปกฐินอีกแล้วล่ะทุกคนกฐินมีทุกวันครับกฐินมีทุกวันครับ เราก็ไปทำหน้าที่นะครับอัญเชิญ บอกกล่าวนำพูดนำจานะครับเป็นศาสน พิธีกรนะครับ พานำกาว ถวายกฐินนะครับนะ ถวายองค์กฐินก็ต้องไหว้ เทพเทวาทั้งสี่ทิศนะครับ ลงอัญเชิญมาเป็นสักขีพยานร่วมอนุโมทนากับ เราท่านทั้งหลายที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในเทศกาลบุญกฐินนะครับ นะเหลืออีกหนึ่งวัดครับ อีกหนึ่งวัดก็จะครบ9แล้วสำหรับแอดมินนะครับ ครบแน่นอนทุกปีอยู่แล้วนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยเด้อสำหรับ บุญกฐินปีนี้ก็เฮงๆกันโชคดีนะครับ ได้ พอได้มีค่าน้ำมันเนาะ น้ำมันไปนะครับหลวงปู่ท่านให้โชคครับเมตตา 6116นี่ครับทุกคนสภาพนี่มันเช็ดออกอยู่นะนี่ครับเช็ดออกอยู่นะครับ อันนี้ใช้น้ำธรรมดาด้วยนี่ นานหลายปีมากๆครับบางทีก็โดน เขาจะเป็นปฏิกิริยาเนาะ ว่าผ่านการเวลา หลายๆอย่างหลายๆเหตุหลายๆปัจจัยครับ วันนี้มาแปลกๆนะครับผม นี่ครับเอาพระ บุเงินมาให้ชมกันนะครับเป็นน่าจะเป็นยุครัชกาลนะครับผมข้อมูล อันเนี้ยดูนะดำๆผมนึกว่ามันหลุดไม่ใช่หลุดนะครับเขาเป็นซอกอันนี้เฉยๆนะครับนี่ เต็มนะครับเงินเต็มสวยงามมากเลยนะครับ ได้มานะทุกคนนะโอเคนะครับนี่อันนี้เป็นพิมพ์ สมาธิครับสวยครับพิมพ์สมาธิครับทุกคนสวยงาม โอเคเลยนะอันนี้ก็เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยก็ฐานคนละอย่างกัน นี่ฐานจะคนละอย่างกันอันนี้ก็จะเป็นอีกฐานหนึ่ง นะครับ ฐานแคบฐานกว้างนะทุกคนนี่ฐานกว้างมาก ฐานกว้างมีหลายแบบอันนี้ก็มารวิชัยเหมือนกันนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีพิมพ์อื่นอีกนะนี่นะ เนี่ยมันมีพิมพ์แบบนี้อีกนะทุกคนเนี่ย มีฐานแบบนี้อีกนะครับ สวยงามสวยงามก็จะนั่งเช็ดไปนะครับค่อยๆทำไปฝึกสมาธิครับทุกคน โอเคนะวันนี้นำเรื่องราวของพระบุเงินมานะครับคำว่าบุก็คือเขาไปตี ตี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 ให้เป็นแผ่นบางๆนะครับนะแผ่นบางๆแล้วก็เอามาหุ้มใน วัตถุนะครับจะเป็นไม้เป็นว่านเป็นอะไรต่างๆได้หมดนะครับ แล้วก็พวกนี้เขาก็จะขึ้นลวดลาย นะครับตามศิลปะนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเครื่องพวกพระบูชาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับแต่ละยุค เนาะก็จะมีปางมารวิชัยบ้างปางสมาธิบ้างนะครับ ยุคต่างๆยุคล้านนานะครับล้านนาล้านช้างยุคสุโขทัยยุคอยุธยาโน่นมีถึงโน่นเลยนะไม่ธรรมดา นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ แอดมินแบ่งให้ลูกให้หลานไปนะครับให้บ้านโน้นบ้านนี้ให้ลูกให้หลานให้ ญาติพี่น้องแบ่งไปนะไป เอาไปประจำบ้านนะครับก็เป็นมงคลนะครับแล้วก็ อันไหนที่มันเป็น อะไรอะ พวกที่ เขา นั้นเขาก็มานั่นอยู่นะครับ พวก งานเกษียณ ก็แบ่งๆกันไป นะครับผมโอเคนะ วันนี้นะครับ เอาก็อำนวยอวยพร นะครับ ให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขนะครับผมสุขสมหวังจงทุกประการนะครับ พระบุเงินนะครับ น่าจะเป็นยุครัชกาลนะครับ ทุกท่านทุกคนจากสะออนอุดร TV นะครับอ่ะเปลี่ยนแปลง ในอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยงงวนกันมาต่อนะครับ กับเรื่องของ มงคลหลวงปู่ทิมครับ โอเคครับผม พบกันในไลฟ์เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันอังคารวันพฤหัสและวันเสาร์นะครับ ขอบพระคุณมากมายครับผม สวัสดีครับ